จะเป็นปักเป้า
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ขวานฟ้าอาบน้ำครับ หลังจากอาบน้ำ หนาวสั่นดิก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 เลย หนาวใช่ไหมแม่อ้วน ไปไหน
บอกหาป๊าป๊าเลย
อืม อยู่ไหนไม่อยู่ไม่อยู่กับป้าปาใช่ไหมแม่อ้วน อบอุ่นใช่ไหม อบอุ่นใช่ไหม อืม รู้ไหมว่าตัวเปียกนะมาอยู่กับป้าปาไม่เปียกหรอฮะ เลียตีนใครเนี่ย เป็นไง อากาศเป็นไงอบอุ่นใช่ไหมอยู่กับป้าปาเอ้ยเอาทิชชู่มาเช็ดอีกไหม
มันบอกอย่ายุ่งอ้วนจะเลีย
ใช่ไหม ไปไหนแม่วันจะไปไหนอีกโอ้โอ้ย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 โอ้โอ้ ทำไมอ้วนจังฮะ ทำไมอ้วนจัง
มันบอกอ้วนเป็นแมวอ้วนก็ต้องอ้วนสินะ
เอาหวีไหม
ผมบอกอย่ามายุ่งกับคนอ้วนนะอ้วนกำลังเลียอยู่
อืม ใช่ไหมอ้วนห่มผ้าไหมเอาผ้าห่มไหม
มันบอกอย่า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 
ห่มผ้าห่มไหม เป็นไงนานๆอาบน้ำที ตอนนี้ก็เท่าไหร่ละกี่อาทิตย์ละ
เดือนนึงได้แล้วมั้ง
ยังไม่มีวันหยุดก็เลยไม่ได้อาบน้ำให้เลย
ไม่ถึงเดือนหรอกประมาณสองอาทิตย์อะ
ตอนนี้ก็เป็น วันหยุดแล้ว อาบน้ำให้เลย
เพราะว่าคราวก่อนอาบน้ำให้ตอนเย็นวันเสาร์
ไงแม่อ้วน ทำความสะอาด เอ๊ะเสียงอะไรอ่ะ จะออกไปเหรอ ออกไปไหม <laughs> ออกไปก็ตกใจเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ทำไมขนเป็นแบบนี้
กลายร่างเป็นเม่นแล้ว ขนแหลมปิดเลยอ้วนอ่ะ
เอาหวีไหม หวีดีกว่าไหม เอาไหม
ไม่ไม่อ้วนบอกไม่ไม่
ไม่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 เอาเหรอ ใช้ลิ้นดีกว่าใช่ไหม เอาหวีไหมหวีดีกว่ามั้ง เอาไหมเดี๋ยวป้าป้าเอาให้ อะไรแม่อ้วน อะไร นะ ไปไหนอีก เอ้ย โอ้ไม่มีที่ยืนเลยใช่ไหม ไม่มีที่อยู่เลยใช่ไหมไม่ยืนบนขาป้าป่านั้นเป็นยังไง หืม อ่าตามสบายเลย
เห็นป๊าป๊าสีเดียวกันกับแมวอ้วนไง
เอาที่สบายใจเลยนะ เอาที่สบายใจเลยนะ เอาเลยเอาตัวสันดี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 เลย เป็นไง <coughs> นุ่มดีไหมขาป้าป่า นุ่มกว่าที่นอนไหม อ่า ไง เอาหวีไหม อุ้ยหันไปหันมาหันไปหันมา ไง นี่ อะไร อุ้ยนอ <laughs> เอาเลยแม่อ้วนเอาที่สบายใจเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย ให้ไปไหนไปละโอ้โห เหยียบแล้วออกไปมีการ เป็นไง
ทำไมเล็บมันยาวจัง เพิ่งตัดไปนี่
ไปไหนอีก ไปไหนอีก ไปไหนโอ้ยมาอีกแล้ว เป็นไงวะ หืม ไง นั่งบนขาปลาปลาไหมมา มา ไม่เอาแล้วเหรอ แมวอ้วนไม่เอาแล้วเหรอ ทำความสะอาดหลังอาบน้ำ หวีก็ไม่เอา เอาหวีดีกว่ามั้งแมวอ้วน หวีดีกว่าไหม ไม่สนใจเลย ให้มามีทำอะไรอะแมวอ้วน มามีทำอะไรอะ หืม มามีทำอะไร สะอาดยัง ยังไม่สะอาดอีกเหรอ เปิดพัดลมไหม จะได้แห้งเร็ว เปิดพัดลมก็หนาวอีก พอยัง ไปนั่งตากแดดไว้ไหมอ้อนในแดดไม่มีแดดเลย
บอกอาบน้ำเวลานี้ยังถามหาแดดอีกแล้วป๊าป๊า
เฮ้ยเวลานี่มันกี่โมง
คนเรามันอยู่ตรงตึกนี่
อ่ะ ตอนนี้มันกี่โมงแล้วบ่ายสาม
เอออาทิตย์มันก็ไปฝั่งนู้นแล้ว
ว่าไงแมวอ้วน พอแล้ว พอแล้ว bye bye เรียกแม่อ้วน bye bye หน่อย bye bye เอฟ ซี ทุกคน ไหนไม่พูดเหรอ
มันก็บอก bye bye เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี bye bye เค
เค เอฟซี แล้วแมวอ้วน
เอฟ ซี
เอาเรา เค เอฟ ซี ดีกว่าเนาะ
ว่าว่ายังไม่ได้กินเลย bye bye แล้ว bye bye ทุกคน ไหนแม่อ้วน bye bye ทุกคนยังไง ยี่ อ้าว มาแล้วมาแล้ว โอ้ อะไรครับเนี่ย